เอาพริกออกมาเช็คค่ะ เพราะว่าจูนยังไม่แช่แข็งตั้งแต่ซื้อมา จูนก็จะเอามาเช็คอาทิตย์ละ1ครั้งเพื่อที่จะเอาเม็ดดำๆออกมาค่ะ นี่มาตีน่า <laughs> นางบอกว้าวว้าวเธอมีพริกเยอะมาก นี่ค่ะ จูนก็จะคัดเม็ดที่เขาเสียเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่อาจจะยังไม่เสียเท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ นี่เราเอาไปคั่วตำพริกได้ค่ะ เนาะ เพราะมันยังไม่เน่าค่ะ นี่แหละที่จูนจะงานประจำที่ต้องทำทุกอาทิตย์ค่ะ จูนพร้อมกินข้าวแล้วค่ะ วันนี้จูนกินช้าหน่อยนึงค่ะ เมนูหลักวันนี้ก็มีนี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากวักแล้วค่ะเมื่อนี้ก็กวักย่ามคำเลยค่ะ6 โมงแลงค่ะ อยู่สเปนมืดไวค่ะ มันหนาหนาวเนาะค่ะเนาะมึงค่ะ เมนูหลักของจูนเนาะค่ะเนาะตำหมักถั่วแปบฝรั่งค่ะ ใส่ตีนไก่แล้วก็ปลาแมคเคอเรียลค่ะย่าง อันนี้ก็อันเก่าเนาะค่ะเนาะต้มส้มปลานิ่นกระติบข้าวเก่าจ้ะมาพี่น้องมากินด้วยกันค่ะ The time now 6 p.m. I'm going to have spicy runner bean salad with chicken feet, and this one is grilled mackerel, yeah, Atlantic mackerel, and this one is my leftover food from yesterday, tilapia fish soup. Come join me, come come. มาพี่น้องมากินหิวแล้ว <laughs> อันนี้อันปลานิ่นเนี่ยมันเหลือตอนเดียวค่ะ ตอนตรงกลาง มาค่ะ นี่แหละจูก็เลยเอามักสดคองข้อพี่น้องตำอันนี้เป็นแจ่วค่ะก็ได้ตำหลายดอกตำพอดีกินผู้เดียวนี่แหละกินซ่า6 โมงแลงเพราะว่าออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะไปนั่งอยู่บาร์คนจีนกับเด็กน้อยข้าวก็ฮ้อนอุ่นไหมปลาแมคเคอเรียลบ้านเฮาเอิ้นว่าปลาซาบะค่ะปลาแมคเคอเรียลมันก็มีมาหลายหม่องค่ะ อันนี้เป็นจากแอตแลนติกเขาก็เลยว่า Atlantic mackerel mackerel นี่สลัดของคุณสามีตามเคย <laughs> ย่างเกลือธรรมดาว่าปรุงหยังค่ะ ส่วนนี้ก็เอามาคองคอหมักพริกก่อนค่ะ กับข้าวมื้อแรก กินเอาไว้จะแทะค่ะ บักถั่วม่วงค่ะบักถั่วแปบสีม่วง มาลวกกระสุนค่ะ ปลาพันธุ์นี่ คนเกาหลีคนญี่ปุ่นเขาก็ชอบกินนะคะเนาะ อินโดก็ชอบค่ะ คนไทยก็สิกินปลาทูมากกว่า จุนสิลงคลิป คือจุนไปคาเฟ่บ้านน้องอุ่ม ก่อนคลิปกินนี่เนาะจ้ะเนาะ จุนสินำเสนอให้เมือง บ้านพักตากอากาศเพิ่นนาพักคือหยังค่ะ มีครบทุกอย่างแล้วค่ะ ห้องครัว ห้องครัวข้างนอกห้องครัวข้างใน ห้องน้ำห้องนอนหลายห้อง เป็นวิลล่า เพราะว่าแฟนน้องอุ้มเป็นคนเบลเยียม สามีค่ะ เป็นคนเบลเยียม มันมาเฮ็ดธุรกิจอยู่นี่ หลายปีแล้วค่ะ เห็นบ้านงามๆก็จะเฮ็ดวิดีโอ แนะนำ เพื่อ เพื่อนๆคนไทยเนาะค่ะเนาะที่มีสามีอยู่ต่างประเทศค่ะอยู่แถวยุโรป อยากมาพักผ่อน ช่วงซัมเมอร์ เช่าได้ค่ะ เช่าเป็นหลัง เพิ่นมีห้องนอนเล็กน้อยนำ คนสเปนเขาก็นิยมเช่าค่ะ สวย เพิ่นเฮ็ดคล้ายๆอยู่เมืองไทยไหมค่ะ เพราะว่า เล่าไปเมืองไทยดู เล่ามักแล้วออกมาตกแต่งค่ะตกแต่งห้องนอนตกแต่งสระว่ายน้ำ มีหอดเถียงหน้าหน่อย แซ่บ ป่ามันค่ะมันนัว แม่คเรียว ปลาชนิดนี้อย่าไปหมักเลยค่ะ เพราะเขามีรสชาติของเขาอยู่แล้วใช้แต่เกลืออย่างเดียวบ่ อื่นก็เลยสิขายบ่ออก กินจักหน่อยค่ะ สดของคอ กินบ่หมดจุนก็แค่แช่แข็งได้เพราะว่าจุนกินผู้เดียวค่ะ เหลือกินเจ้าของบ่เป็นหยังหรอกค่ะ บ่ได้ให้ผู้อื่นกิน ว่าแฟนจุนก็บ่กิน นี่แต่มันมีกายอยู่ตรงนี้จุนบ่ได้เอาออกค่ะ บ้านพักตากอากาศเขามีให้เช่าเป็นทั้งหลังเลยค่ะ หรือคันมาช่วงบ่แม่นเทศกาล คล้ายๆว่าบ่แม่นช่วงหน้าไฮ อาจสิไปพักผู้เดียว เช่าห้องหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ต้องติดต่อเพิ่นอีกทีหนึ่ง จะสวยมาก จูนไปเห็นแล้วจูนยังอยากสิพักแต่ว่าเจ้าของมีบ้านอยู่แล้วนะคะเนาะมีคอนโดอยู่แล้ว แฟนจูนอะ ขับรถมากอะ35 45ใช่มั้ง ผู้ใดมักความแบบ เขาเอ่ยมาอย่าง บ่วุ่นวายไหมคะ เซาเป็นวิลล่า คันไผมักวุ่นวายก็เซาโรงแรมค่ะเพราะคนมันหลาย กินแล้วอิ่มจัดเลยค่ะ แต่ว่าจุนต้มข้าวต้มไว้ ข้าวจุนมันเหลือนิดนึงค่ะ เพราะเขามาต้มใส่น้ำใส่หยังข้าวมันก็แตกดอกแล้วค่ะเนาะออกดอก <laughs> หมายถึงว่าแตกบานๆค่ะ มันก็หลาย ประมาณจัก 4-5 ทุ่มก็มาจากร้านบาร์ พวกจูนจังสิกินค่ะกินเพราะอากาศมันเย็นเนาะค่ะเนาะกินห้องข้อน้อยๆก็สิดีค่ะ จูนต้มข้าวต้มข้าวขาวไว้ พอเด็กหน่อยก็พอได้นอน เด็กหน่อยก็สิเบิ่งการ์ตูน สดอุ่นๆไหมค่ะร้อนๆก็สิแซ่บ อันนี้คืออาหารหนัก เก็บพริกก่อนค่ะ พริกสดเหลือหลาย บ่ได้เข้าตู้เย็น ว่าอันเขาซองแข็ง ถ้าเป็นพริกก็หมดหลาย สีแดงๆมาจากพริกสดเลยค่ะ ส่วนที่เก็บใส่ซองแข็งก็เก็บเรียบร้อยแล้วพริกจูนได้กินเป็นซาก <laughs> เวลาเห็นมันถูกๆก็อยากซื้อเก็บเนาะค่ะเนาะคนอยู่เมืองนอกมันพอมันหากินได้ง่ายๆคือบ้านเฮาบ่ได้เด้ค่ะ <laughs> พอเห็นเวลาเขาขายถูกๆก็อยากซื้อเก็บไว้ จูนซื้ออยู่ห้างซูเปอร์จูนบอกว่า ให้เปิดค่ะ ให้เปิดตัวปลาให้แน่ เพราะจูนสิย่างแบบนี้ค่ะย่างแบบเปิด เขาก็ป่าหลายอยู่เมืองนอก <laughs> กินแซ่บซ้ำอยู่เมืองไทยพุ่นล่ะค่ะ <laughs> ชีวิตนี้ได้กินอิ่มนอนแซ่บ บ่มีเรื่องหยังให้ต้องกังวลใจก็ดีแล้วค่ะเนาะ บ่ต้องได้ผัวมหาเศรษฐีหรอกค่ะ ได้ผัวแบบที่ตามใจเฮา เข้าใจในตัวเฮา เข้าใจในการกินอยู่ของเฮาบ่เคยว่าอิหยังเฮา ก็พอแล้วค่ะ บ่ต้องมีเป็นเมียมหาเศรษฐีดอก เพราะว่าคันเป็นเมียมหาเศรษฐีปุ๊บอะ อันดับแรกหน้าสิมาก่อน หน้าสิใหญ่ บ่สามารถเป็นตัวของเจ้าของได้ เพราะต้องรักษาหน้าของสามี คนใดสามีเป็นแบบนี้ธรรมดา เป็นคนทำมาหากินเงินเดือนมีเงินเดือน <laughs> เฮ็ดหยัง ก็ได้ค่ะ อยู่ในขอบเขตที่เขารับได้ เขาก็มีความสุขเขาก็มีความสุข <laughs> จุดเลือกแบบนี้ค่ะ <laughs> ปลาดงปลาแดกกินแห้ง บ่ว่าค่ะ คือหมายถึงว่า แค่เว้าขึ้นมาซื่อโอ้ยเหม็นจังแค่นี้นะคะ แต่บ่ได้สั่งห้ามให้กิน กินไปโลด จูนเห็นคู่อื่นแล้ว เขาก็สิห้ามเนาะค่ะเนาะ เนี่ยอิสระเสรีในการกินอยู่ค่ะ ของจูนนี่ <laughs> ช้อปปิ้งคันสามีเห็นดีเห็นงามนำ เห็นว่าสวยก็ให้ซื้อเลยบ่ขัดใจ เสื้อผ้าจูนซื้อมา ช่วงหลังๆนี่มันจาก Black Friday แล้วค่ะเนาะ มันก็ลดมาเลย บางโต ป้ายยังติดอยู่ค่ะเพิ่นเอาออก ก่อนหน้า Black Friday ก็เพิ่นเอาออกอยู่ค่ะป้ายเสื้อผ้าจูน พอมาหลัง Black Friday จูนก็ตัดออกบ้างแล้ว เขาลดหลายค่ะ ช่วง Black Friday ความสุขเนาะค่ะเนาะ ความสุขของผู้หญิง ที่รักสวยรักงาม <laughs> เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวไปให้ลิงหน่อยกินค่ะ ลิงหน่อยมาที่นั่งมักกินข้าวเหนียว มักกินเล่นๆ จูนเอาคลิปอันที่จูนเอาบักพริกออกมาขัดค่ะ นั่นแหละค่ะ นั่งมังนั่งอยากจะจับน้ำจูนบ่ให้จับค่ะ แต่นั่งก็แอบจับ จูนย่านสิเพ้อไปจับหน้าเจ้าของนะมันสิแสบ ปลาทูค่ะ ย่างเกลืออร่อย เหลือปั่นค่ะ 2ถ้วยกาแฟตามเคย เดี๋ยวเก็บไว้ให้ลิงกิน <laughs> อันนี้ปิดกล้องเดี๋ยวจุนสิแทะค่ะ พอจุนสินั่งเอ้ยเชย พ่อค่ะ พ่อ ครับ คลิปนี้ยาวหน่อยค่ะ โอเคเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้แซ่บๆค่ะ กินแบบบ้านๆเฮาอะค่ะ มีตำถั่ว มีปลาปิ้งเนาะค่ะเนาะ มีต้มปลา <laughs> ข้าวเหนียว แซ่บค่ะค่ะ ถึงขอลาไปก่อนนะค่ะเนาะ เดี๋ยวจึงพอถึงคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ